ถ้ามาที่นี่ก็จะมีพวกแบบตรงกลางก็จะมีพวกลานเบียร์มีอะไรอย่างเงี้ยนะไปเรื่อย
อารมณ์อารมณ์อารมณ์ติรุธเลิกงานแล้วไปไหนวันนี้
อ๋อเห็นพอดีเลย
ไปเปล่าไปต่อข้างล่างเปล่า
เล่นเกมอยู่ ถ้าเจ้านายมาบอกกูด้วยนะ อย่างเงี้ย
ไม่ใช่แล้วอยู่ข้างหลัง
ออฟฟิศที่ผมเช่าอยู่อ่ะคือน้องเข้าออฟฟิศบ่อยมากเพราะว่าน้องๆอ่ะชอบความสะอาดชอบระบบชอบ community และอย่างคือตอนจบงานอ่ะเขาก็จะไปนั่งหา ร้านดื่มกันอาจจะแบบหาร้านก๋วยเตี๋ยวหาร้านเนื้อย่างกินกันอะไรอย่างเงี้ยด้านล่างก็จะมีเหมือนกัน
แล้วแถวนี้เขาจัดอีเวนต์บ่อยด้วยนะ ไม่มีคอนเสิร์ตบ้างก็ปลายปีก็จะมีแบบมีลานมีอะไรเงี้ยเออก็มีเรื่อยๆนะ
ถ้ามาที่นี่ก็จะมีพวกแบบตรงกลางก็จะมีพวกลานเบียร์มีอะไรอย่างเงี้ยนะไปเรื่อย
อารมณ์อารมณ์อารมณ์ติรุธเลิกงานแล้วไปไหนวันนี้
อ๋อเห็นพอดีเลย
ไปเปล่าไปต่อข้างล่างเปล่า
เล่นเกมอยู่ ถ้าเจ้านายมาบอกกูด้วยนะ อย่างเงี้ย
ไม่ใช่แล้วอยู่ข้างหลัง
อันนี้สัญญาเช่าอะครับเบื้องต้นกี่ปีอะครับ
ถ้าปกติเขาทำ3 ปี 3 ปีบวก 3 ปี ถ้าเกิดประเทศเรามันเกิน 3 ปี มันต้องไปเสียค่าจดทะเบียนที่กรมที่ดินเขาไม่นิยมทำ